สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เนาะนอยเฉพาะกิจออก สาม หนึ่ง แปด นะคะหนึ่งมาแปดมานะคะสำหรับตารางตัวเด่นเราเนาะอ่าหนึ่งแปดเข้าตัวที่แอดเน้นนะคะหนึ่งแปด ส่วนล่างหกศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าหกศูนย์แอดหลุดไปนะคะในนอยพิเศษเนาะแปดเจ็ดห้านะคะแปดมาเจ็ดมาห้ามานะคะ อ่าตารางแตกสามตัวเลยนะคะส่วนล่างสองเก้าเนาะสองมาเก้ามานะคะอันนี้ก็เข้าตารางนะคะ ส่วนในนอยปกตินะคะสามหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกแอดหลุดไปเนาะล่างเก้าสามแอดก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าในนอย อ่าในนอยปกตินะคะ วี ไอ พี นะคะศูนย์เจ็ดเก้าล่างหกหกนะคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี้ก็มาในตารางนะคะหกหกแอดหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋า ตารางนี้ปังทั้งนอยทั้งลาวเนาะลาวนี้แอดแอดแตกหกตัวนะคะสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะคะ แตกตารางแตกหกตัวแล้วก็จับเข้าตัวเน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะอ่าหากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม ของช่องพนิดานะคะแอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะว่าเข้าห้องพนิดาเนาะ ช่วงนี้โปรโมชั่นฟรีแอดเปิดวันแรกวันที่สิบเนาะอันนี้เปิดวันที่สิบนะคะอ่าฟรีถึงสามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้เนาะพี่น้องจ๋า แนวทางในกลุ่มแอดก็จะคัดให้ต่างหากนะคะ อ่าสนใจทักทายได้เนาะในกลุ่มก็จะมีอ่าจะมีแค่นอยไทยลาวนะคะพี่น้องจ๋าห้องนี้จะมีแค่นอยไทยลาวนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจแนวทางหุ้นหรือหลากหลายแนวทาง อ่าจนถึงดาวโจนส์อ่าสามรัฐ ก็คือห้องสาวหวึงพารวยนะคะสำหรับห้องพนิดานี้ก็คือ นอยไทยลาวนะคะ อ่าลาวก็คือลาวพัฒนาเนาะพี่น้องจ๋าฮานอยมัดรวมรัฐบาลไทยนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดดูสมาชิกก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อแอดมีแนวทาง มัดรวมห้าลาวให้นะคะก็คือลาวสตาร์ ลาว วี พี ลาวสามัคคีลาวสตาร์ วี พี นะคะอาจจะเพิ่มมาอีก อ่าสี่ลาวแล้วก็บวก วี ไอ พี เข้าไปด้วยเนาะอ่าถ้าสนใจก็ทักทายมาได้นะคะเข้าฟรีนะคะฟรีจนถึงสามสิบเอ็ดนี้นะคะอ่าเริ่มวันที่หนึ่งสิงหานี้อ่าเป็นรายเดือนนะคะ ให้เข้าฟรีก่อนเนาะพอหมดโปรก็ เปลี่ยนห้องใหม่นะคะอ่ะไปกันต่อวันที่ยี่สิบสี่นะคะสำหรับตารางตัวเด่นเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นนะคะ อ่ะ ก็จะมีแปดนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะอ่าแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่ะ ตารางก็จะมีแปดมีห้ามีสอง สาม ศูนย์ หก หกหรือเก้าเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะรีบปล่อยคลิปให้ตอนเช้าเนาะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ห้าทุ่ม แนวทางแอดยังไม่เสร็จเลยพี่น้องจ๋า สู้กันต่อเนาะอ่ะไป ดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ ตัวที่แอดจับคู่ก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามแนวทางอาจจะหลายตัวนะคะแต่ว่าพี่ๆก็ไม่ต้องตามทุกตัวเนาะนำตัวที่ชอบไปพิจารณาดูนะคะแล้วก็แอดก็จะเน้นให้แค่หกคู่เนาะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะวันนี้ก็เข้าหนึ่งแปดตรงๆเนาะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเน้นก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ สามสอง สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับให้สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะสามตัวก็เช่นกันเนาะอ่ะไปในชุดกันนะคะชุดกันแอดจะมีศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปดนะคะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ นำไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องจ๋า แนวทางอาจจะหลายตัวนะคะอันนี้รวมทั้งหมดสี่หน่อยนะคะแอดไม่ได้แยกเป็นหน่อยๆให้เนาะถ้าแยกเป็นหน่อยๆ หน่อยหนึ่งก็ แปดคู่ ถึงสิบคู่เหมือนกันนะคะอันนี้คือแอดคำนวณออกมาแล้วก็มาคัดให้อีกต่อหนึ่งนะคะ อ่ามาดูกันสำหรับ ตัวที่แอดเน้นเน้นไปที่ห้าศูนย์ ห้าแปด สามสอง สามแปดเนาะ ศูนย์สอง สี่แปดนะคะ อ่ะถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้า ไม่ชอบก็ค่อยจับในตารางใหม่นะคะก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ